สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ ไปที่จังหวัดสุโขทัย ก็ไม่ควรพลาดที่จะไปชมความงดงามของวัดเจดีย์เจ็ดแถวด้วยค่ะ ด้วยความที่มีเจดีย์เรียงรายมากมายถึง สามสิบสาม องค์ อันเป็นมรดกล้ำค่าแห่งเมืองศรีสัชนาลัย ด้วยรูปแบบสถาปัตย์ที่หลากหลายสมัยนะคะควรค่าแก่การศึกษาเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ติดตามจาก วี ที อาร์ ค่ะ
วัดเจดีย์เจ็ดแถวมรดกล้ำค่าแห่งเมืองศรีสัชนาลัย ตั้งอยู่ในแนวแกนหลักของเมืองภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า วัดแห่งนี้พบเจดีย์เรียงรายจำนวนมากถึง สามสิบสาม องค์ หลายแถว จึงเป็นชื่อวัดเจดีย์เจ็ดแถวที่เรียกขานโดยชาวบ้านในท้องถิ่น โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าเจดีย์ภายในวัดแห่งนี้น่าจะเป็นที่เก็บพระอัฐิของราชวงศ์ในสมัยสุโขทัย วัดเจดีย์เจ็ดแถวมีลักษณะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรม เป็นศิลปะผสมผสานกันระหว่างสุโขทัย อยุธยา ล้านนา ลังกา พุกาม และขอม โดยจะยกตัวอย่างเจดีย์ที่โดดเด่น เจดีย์ทรงดอกบัวตูมหรือทรงพุ่มข้าวบิน เป็นเจดีย์ประธานของวัด ที่สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะแบบสุโขทัยแท้ที่หาชมได้ยาก ด้วยรูปแบบทรงเพรียวสูง มีระเบียงคดล้อมรอบ ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมซ้อนกันเป็นชั้นสอบขึ้นไป เพื่อรองรับฐานบัวลูกแก้วอกไก่ที่มีชั้นเรือนธาตุ บนยอดเจดีย์เป็นรูปดอกบัวตูม ประดับด้วยลวดลายปูนปั้นกลีบบัว ทางด้านหลังของเจดีย์ประธานมีเจดีย์ทรงปราสาท ภายในซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปยืน และมีการเขียนภาพจิตรกรรมที่ใช้สีแบบเอกลง เป็นภาพอดีตพระพุทธเจ้าและเหล่าเทวดา ด้านหลังสุดของเจดีย์ทรงปราสาทจะปรากฏซุ้มจรนำประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรกงดงามมาก เจดีย์ประจำมุมทรงปราสาทห้ายอด เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมประดับซุ้มลายฝักเพกา ตกแต่งท้องไม้ลายกากบาท และเป็นลายกลีบบัว องค์ระฆังตกแต่งด้วยรัดอก ซึ่งได้รับอิทธิพลจากศิลปะล้านนาหรือพุกาม และมีซุ้มจรนำเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปสี่ด้าน เจดีย์ทรงระฆังตั้งอยู่บนฐานสูง ส่วนยอดเป็นก้านฉัตรและปล้องไฉนทรงกรวย ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะพุกาม นอกจากนี้ยังมีเจดีย์ที่มีรูปแบบศิลปกรรมหลากหลายองค์ สวยงามมาก โดยโบราณสถานสำคัญแห่งนี้มีกำแพงแก้วล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง ด้วยความที่วัดมีเจดีย์มากมายตั้งเรียงรายถึง สามสิบสาม องค์ ทำให้เป็นสถานที่ที่น่าสนใจที่จะศึกษามรดกโลกทางวัฒนธรรม ในรูปแบบศิลปกรรม ที่สร้างตามคติพุทธปรัชญาความเชื่อเรื่องจักรวาลวิทยา ที่เปรียบองค์เจดีย์ประธานเป็นเขาพระสุเมรุ อันเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เจดีย์รายเปรียบเสมือนจักรวาลอื่นๆล้อมรอบ ที่สะท้อนถึงหลักกรรมและการเกิดใหม่ในภพภูมิ